จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ครับผม Nicky GameZ ซี นะครับก็วันนี้ผมจะมาแจกตัวเกม ศูนย์จุดสิบห้าจุดแปด นะครับ ก็เป็นราคาภาคใหม่เวอร์ชันใหม่ครับ ก็เราไปดูพันตัวเกมกันเลยผมมาสร้างโลกใหม่นะครับ อ่า ก็เครดิตเขาจะทิ้งไว้ ด้านล่าง ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็ ขอขอไปด้วยลิ้นพันกันก็ ไอเทมทุกอย่างก็จะมีเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ก็ เอิมลิ้งค์ดาวโหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับส่วนเครดิตผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมจะมีไม้เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมออกจากแมปนี้ก่อนนะจากโลก ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแจก ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ บิวบิวสี่บิวที่สี่นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ใครจะไปยกมือขึ้น